ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เฮ้ย เฮ้ย พละกำลังเยอะมาก สำหรับพวกมันตรีศูลเทพสมุทรหนักถึง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลบวกกับพละกำลังของข้าเข้าไป แต่มันรวมพลังชั่วพริบตาก็มากกว่าหนึ่งแสนกิโลแล้ว
โอ้
มีหน้าพวกมันถึงไม่หลบจักรพรรดิเงินคราม ที่แท้มันกำลังรอการโจมตีของข้าปัญญาของราชันมดพันจุนสามตัวนี้เกือบเทียบเท่ามนุษย์ แรงดึงมาจากสามทาง เจ็บชะมัด
เอ้าแล้วทำไมไม่ปล่อยให้มันขาดมาได้หรอ นี่ก็อยากจับไว้ถังซาน
จักรพรรดิเงินครามจะยื้อยุดฉุดกัน เมื่อพวกมันจะแข่งพละกำลังกับข้า งั้นก็ ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายไถ่ฐานแรงทวงจมปลัก ยา อี
เรียกว่าตุยทีเดียวนะ โหดเกิน
มุดดุมุดดินหนีเปล่า
เป็นอย่างที่ข้าคิดแรงถ่วงจมปลักเพิ่มแรงถ่วงได้ในชั่วขณะ
เออวะ เอ้า นอนแอ่งแมงอยู่นั่นแล้ว
เมื่อเพิ่มมันเข้าไปในตรีศูลเทพสมุทรแล้วน้ำหนัก ห้าหมื่นสี่พัน กิโลของตรีศูลก็จะเพิ่มเป็น ห้าแสนสี่หมื่น กิโลในทันที
วู้
เหนือกว่าแรงของราชันมดพันจุนสามตัวรวมกัน
เอ้าไม่เป็นไร
จะมีลูกไม้อะไรอีกสำแดงฤทธิ์ออกมาเลย
อ้าวมุดว่ะ
อืม
เฮ้ย แม้แต่พื้นยังสั่นสะเทือน
อันนี้คือไม่ใช่ตระกูลจอมพลังนะจอมพัง <laughs> พังอย่างเดียวเลยมดสั่ง
อืม
พังข้าวพังของเฮ้ยไหนเฮ้ยเราว่า
อืมบินดิ
อะไรอ่ะทำไมสโลว์ให้เราดูอ่ะ
บินก่อนครับอืม
อ้าวมดบินได้ด้วยวะมีปีกด้วยเหรอ
ใช่มันมีปีกตั้งแต่แรกแล้ว
จัดการยากจริงๆ
โอ้โหสามล้มหนึ่ง
บินเร็วซะด้วยจัดการเลยถังซานเก็บรวบเดียวเลย
อืมแล้วหินตรงนี้มันถล่มได้ไงอ่ะเขาเพิ่งบินกันมาไหมอ่ะ
อ่า
<laughs>
กระเทือน
อ๋อ
อ้าวเห็นลอยได้ก็มดมันทำลายพลังมันพังนั่นแหละแล้วมันก็ค่อยแบบทำให้ดินถล่ม
อ๋อ
ไม่ได้มีพลังอะไรอะแต่ว่ามันใช้วิธีการพังข้าวพังของแล้วก็เอาของข้าวของมาเป็นอาวุธมันนะเข้าใจปะ
ทักษะที่สี่ค่ายกลหนามยากกันครับพลังของราชันมดพันจุนเหมือนจะไม่มีสิ้นสุด
โอ้โหมึงเพี้ยงเพี้ยงเป็นด้วยเหรอ
สรุป
ทักษะกระดูกวิญญาณขาซ้ายปีศาจวานเพชฌฆาตเขี้ยวแหลกสังหาร
<laughs> เอาใครจะพังได้เยอะกว่ากันเนาะ
<laughs>
เออ
โอ้ยบอกแล้วว่าเป็นแก๊งจอมพังไม่ไม่ใช่จอมพลังนะ
ฮะ เจ้าเล่ห์มาก ที่แท้หินยักษ์เป็นแค่การอำพรางกระบวนท่าสังหารจริงอยู่ตรงนี้
อืม
เฮ้ย
ได้ใช้กระดูกใหม่เลย
เออ
สมเป็นกระดูกวิญญาณขาแมงมุมระดับเทพ
ที่อัพเมื่อกี้
ไม่เพียงเพิ่มความแกร่งของพลังป้องกันแต่ยังเพิ่มผลลัพธ์การสะท้อนการบาดเจ็บ
เออ
เออ
ได้ใช้ของสักทีเพิ่งอัปเกรดมา
พอดีเลยให้พวกเจ้าได้ลองกระดูกวิญญาณขาแมงมุมดู
<laughs>
เออมันควรจะจบตั้งนานแล้วนะ
อืมแตกสาม
แสนปีแต่ดูแบบอันนี้มากเลย
ดูไม่เก่งเนาะ
เมื่อเป็นแบบนี้ ได้ทองกลืนกลาย
ดูดเหรอโอ้โห
ต้องหลับปะ ไม่
ไม่รู้ โอเคดูดซับได้สามวงแหวน พอดีกลับไปหาเสี่ยวอู้จบ
ได้ทองกลืนกลายวิวัฒนาการเก่งกาจตามคาดยับยั้งระดับเทพกัดกร่อนด้วยพิษร้ายที่สู้เมื่อกี้ข้าเสียพลังไม่น้อยงั้นก็ดูดซับพลังพวกมันก่อนแล้วค่อยวางแผน ดูดซับได้เร็วมาก พลังที่ได้จากได้ทองกลืนกลายไม่ลดลงเลยสักนิดหากใช้คู่กับมหาสมุทรโอบร้อยธาราทักษะวิวัฒนาขั้นสุดท้ายแห่งเขตแดนเงินคราม ก็จะดูดซับพลังใหม่ได้อย่างไม่สิ้นสุด แล้วรวมการสับเปลี่ยนเข้าไป ได้ทองกลืนกลายและกระดูกวิญญาณขาแมงมุมได้มาจากกระดูกวิญญาณภายนอกของปีศาจแมงมุมหน้าคนซึ่งเป็นศัตรูของสัตว์วิญญาณจากพวกแมลง
อ้าว
ราชันมดพันกวินสามตัวนี้ไม่ธรรมดา พละกำลังและตบะเป็นวงแหวนวิญญาณของค้อนห้าวเทียนได้
ตายหมู่เลยนะเจอถังซานนะ
วงแหวนโผล่มาสามวงพร้อมกัน
แล้วดูดยังไงวะสามวงพร้อมกันอ่ะมันเคยมีคนดูดได้ด้วยเหรอแต่ก่อนมันต้องดูดทีละวงเราต้องผ่านไปตั้งหลายชั่วโมงนะ
เดี๋ยวนะ ข้าดูดซับหนึ่งในสามวงแหวนไม่ได้ ตอนนี้มีสองทางเลือกถ้าไม่ทิ้งวงแหวนทั้งสามนี้ไปหาสัตว์วิญญาณอื่นที่เหมาะกับค้อนห้าวเทียนแทนก็ต้องดูดซับวงแหวนทั้งสามพร้อมกัน
อืม
อ๋อมันต้องพร้อมกันเท่านั้นถ้าไม่พร้อมกันก็คือไม่ได้เลยอย่างนี้เหรอ
ดูดซับวงแหวนทั้งสามพร้อมกันมันเสี่ยงเกินไป
ไม่เสี่ยงหรอก
ในโลกวิญญาจารย์ไม่เคยมีมาก่อนถ้ายอมทิ้งก็ต้องเสียเวลาในการตามหาสัตว์วิญญาณที่บำเพ็ญกว่าห้า
เออ
เราทำได้อยู่แล้วแหละเชื่อ
หมื่นปีอีกนาน แต่ราชันมดพันกวินสายพละกำลังสามตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับค้อนห้าวเทียน มาเถอะ
เอ๋
อันไหนที่ว่าเสี่ยงเสี่ยงมันไม่เคยเสี่ยงเลย
อันไหนที่ใครไม่เคยทำมาก่อนอะถังซานก็ครั้งแรกตลอดละ
ใช่ เออ
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับถังซาน
เสี่ยวซาน เจ้าคิดว่าวิญญาณยุทธคืออะไร
เอ่อ อาจารย์วิญญาณยุทธคือส่วนหนึ่งของร่างกายเรา หรือพูดว่าเป็นตัวเราในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้
ดีมาก
ข้ามักรู้สึก ว่าข้ากับวิญญาณยุทธข้าผูกพันกันอย่างมากเหมือนกับ เหมือนกับ
เหมือนกับฝาแฝด
ใช่
จากอายุเจ้าตอนนี้ตระหนักถึงความเป็นจริงได้ข้าประหลาดใจนัก จะพูดให้ถูกก็คือร่างกายของเรากับวิญญาณยุทธก็คือฝาแฝดกัน โดยมีร่างกายเป็นผู้นำฝึกฝนวิญญาณยุทธทำให้มันเติบโตไปพร้อมกับร่างกาย
เฮ้ย
นึกถึงคำอาจารย์เหรอ
อ่ะ
มันคือลูกมันคือส่วนของร่างกายเรา คือฝาแฝด
เฮ้ย ฮะ วิชาเสวียนเทียน
เอาหัดหยกยังจับไม่ได้อ้าว
อาจารย์ ถ้าวิญญาณยุทธคือฝาแฝดของร่างกายเรา แล้วทำไมเราถึงคิดไตร่ตรองได้แต่ว่าวิญญาณยุทธไตร่ตรองไม่ได้ล่ะ
ตรงข้ามกัน วิญญาณยุทธมีจิตวิญญาณของตัวเองแต่เราไม่รู้สึกถึงมัน เมื่อใดที่เจ้า เข้าใจจิตใจแท้จริงของฝาแฝดเจ้า ใช้การกระทำของเจ้าพิสูจน์ตัวเองกับเขา ถึงจะได้การยอมรับ และกลายเป็นพี่น้องที่แท้จริง
อาจารย์ ข้าควรทำยังไงเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับวิญญาณยุทธของข้าได้
น่ารักจัง
เสี่ยวซานข้าไม่อาจให้คำตอบได้ยอดฝีมือแกร่งกล้าบนโลกนี้ก็ให้คำตอบไม่ได้เช่นกัน
อืมไปเรียนรู้เอง
วิญญาณยุทธของทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเองจึงต้องค้นหาด้วยตัวเอง ยิ่งกว่านั้น วิถีวิญญาจารย์มีอุปสรรคและยาวไกลหากไปถึงยอดเขาง่ายๆคงไม่อยากปีนป่ายเขาสูงลูกต่อไปแล้ว เสี่ยวซานเป้าหมายของเจ้าไม่ควรหยุดแค่ตรงไหล่เขาเท่านั้น
อืม
พออยากอยาก